สวัสดีครับ ผมวิทย์ Pretty Gloss GeneralManager บริษัท Pretty Gloss Thailand จำกัด วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนตัวเหวี่ยงด้านในนะครับ ถ้าหากวันหนึ่งอะไหล่ตัวนี้ลูกปืนมันแตกนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเองได้ แต่ถ้ายังอยู่ใน warranty หรือไม่กล้านะครับ ให้ส่งกลับมาที่ผมได้เลย ก่อนอื่นก็ถอด backing pad ออกนะครับ จากนั้นถอดประแจหกเหลี่ยม ถอดน็อตหกเหลี่ยมสิครับ 2 ตัวที่เป็นหัวครอบเคฟลานะครับ ออกทั้งสองฝั่ง อะไหล่ตัวนี้เรามีบริการนะครับ เมื่อไหร่ที่เราขัดแล้วมันเสื่อมสภาพตามการอายุใช้งาน หรือว่าเราไปขัดเอียงแพดไม่หมุนนานๆไปเนี่ยตัวเหวี่ยงตัวนี้ลูกปืนมันจะแตก ปุ่มตัวนี้จะเป็นปุ่มล็อกเฟืองด้านในนะครับ ให้กดเข้าไปให้โดนล็อกแล้วก็หมุนออก กดเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเบาๆ เดี๋ยวมันจะเข้าเฟือง มันจะไปล็อกเฟืองให้เราเอง แล้วก็ค่อยๆหมุนออกครับ หมุนออกมานะครับ สมมุติว่าเรามีตัวใหม่ก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปก็กดล็อกไว้เหมือนเดิมครับ กดล็อกไว้เหมือนเดิม ใส่กลับเข้าไปครับ แล้วก็ประกอบทุกอย่างกลับคืน เวลาใส่เข้าไปเอาแค่ตึงมือพอนะครับ จากนั้นเสร็จก็ประกอบตัวครอบเคฟลาเข้าไป แค่นี้เองครับ ง่าย ทีนี้มันจะมีอยู่ตรง backing pad เบ้าที่ลงไปติดกับตัวเหวี่ยงเนี่ย จะต้องใส่ให้ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน ก็ประกอบ backing pad กลับนะครับ จะสังเกตว่าตัว backing pad กับตัวตุ้มเหวี่ยงเนี่ย จะมีล็อกที่ลงได้พอดีกันนะครับ เดี๋ยวหมุนเข้าไปให้มันตรงกันก็จะลงได้พอดี จากนั้นก็ประกอบทุกอย่างกลับคืนพร้อมใช้งานครับ ส่วนการขันเข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเหวี่ยงหรือว่าตัวแป้น backing pad ให้เอาแค่ตึงมือก็พอนะครับ